3,700ครับ
ใส่รถรุ่นอะไรบ้างเวฟ
เวฟครับชั่วโมง
แล้วล้อตอนนี้ใช้ของอะไรอยู่ที่มีสปอนเซอร์อยู่ตอนที่แบบ
อ๋อ ซูเปอร์แดกครับ
ซูเปอร์แดกสงสารหน่อยได้กำไรคู่เท่าไหร่อ่ะ
300
300ครับโอ้โห
300 แต่อย่างน้อยต้อง500เนาะ
แล้วก็เปิดบินเท่าไหร่
เอาไปเป็นหมื่นเลย
เปิดบินเป็นหมื่นโอ้โห
อ๋อเป็นหมื่น อันนี้ห้องอะไรเนี่ย
เฮ้ย
รถใคร
บอกให้
นี่เขาหากันให้ควักเลยนะเนี่ย
เออ
ฮะ
ฟักเลยเหรอ
นี่เขาเครื่องเดิมปะเนี่ยโอ้โหเขาหากันให้ควักกันให้อ้วนนะเอามาเก็บไว้นี่ได้ไงวะเนี่ย
เต็มคาราเบล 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 เต็มคาราเบลเต็มคาราเบล เต็มคาราเบล
เราไปดูข้างในดีกว่าว่า งานล้ำขนาดไหน นี่เราจะ เหมือนเดิมครับ
จอดเหมือนเดิม
จอดเหมือนเดิมครับ
ไม่ได้ขับ
อันนี้ก็รถของอ้วนเอง
ใช่รถอ้วนเอง
ใช่พี่
ขายไหม
ขายไหม
ถอดขายจะหมดแล้วกระตกกระตกอะไรถอดจะหมดแล้ว
เหลือแต่นี้
กล้องวงจรปิด
เหลือนี้อีก
กล้องวงจรปิดเยอะมากครับ
โอ้สุดยอดเลยว่ะกล้องจร
เฮียยัง ไอสัตว์อยากจะมาสถานีตำรวจเฮียมึงอะไรมึงเนี่ย
โอ้โหสุดยอดเลย
นี่คือน็อต
น็อต ทำเอง
อันนี้ซื้อด้วย
ซื้อด้วย
ซื้อมา
ทำเองที่เหลือเก่าด้วยใช่ไหม
ครับ
ยังมีอยู่หมดนะ
อู้อะไรเยอะว่ะ
อะไรเยอะมาก แล้วตรงนี้คือนี่มาดูดิของดีนี่นะครับที่รับจำนำมา ที่ทุกคนเห็นนี่คือไม่ใช่ของแท้นะเก๊หมดแต่เป็นเก๊แบบไหนนะเก๊เกรดเอ
แท้แท้พี่แท้
แท้เกรดเอเฮ้ยแท้เกรดเอได้ป่าวะ
แท้
ไม่ได้
ได้
แท้เกรดเอมีอันไหนของปลอมไหม
ของปลอมก็แถวล่าง
อันนี้คือ
อ๋อคืนนี้
81
ของปลอมหมดเลย
ไม่ใช่ของปลอมคือของ เขาที่เรียกอะไรวะ
หลุด QC เหรอ
มันไอ้ที่เรียกของปลอมไม่ได้ดิถ้าเรียกของปลอมเดี๋ยวคนไม่อยากกล้าใช้ต้องเรียก
เออ
100A 100A
ว่า งาน
ไม่ใช่อย่างนี้ตัวเท่าไหร่
เออันนี้งาน A
พวกเนี้ยตัวเท่าไหร่
อันนี้ก็ หลักร้อยถึงพันนี่หน่อย
อ๋อแล้วถ้าอย่างเงี้ย
นี่ก็ตั้งแต่
เป็นหมื่นอะ
2,000 ขึ้นไป
8,000 อ๋อ10,000ก็คือว่าสำหรับคนที่งบน้อยแต่คืออยากได้ความสวยงามก็เน้นแบบนี้ก็ได้สำหรับน้องๆอ่ะนะที่ไม่ได้ใช้ความเร็วมากอ่ะแต่ใช้ความเร็วมากแนะนำให้เป็นของแท้ซะมากกว่าเนาะ
อ๋อ ได้
ไม่นั้นจะหวาม
<laughs> เกิดบ่อยเนี่ย
เว้ย
โช้คนี่ก็โหเหมือนเดิม
หมดแล้วหมดแล้ว
ซื้อของปลอมมาแล้วเอาสติกเกอร์มาติดเหมือนเดิมนี่ไง
ของปลอมอันเนี้ยอันนี้ของปลอม
เดี๋ยวนี้เขาทำกันเนี่ยเขาเอาสติกเกอร์มาติดใช่ป่ะอันนี้แท้
เออ
ใช่ใช่
อันนี้ของแท้ป่ะเนี่ย
ของแท้ถอดอยู่รถเนี่ยของแท้มีอันนี้
อันนี้ด้วย
โอลิน
มันดีกว่ายังไงมันดีกว่าอย่างนี้ไงอ่ะถาม
แท้มันก็ต้อง
ไม่ใช่ระบบอ่ะ
ระบบมันก็อันนี้เป็นแก๊สแท้พี่
อ๋อนี่มันแก๊สมันก็มีแค่น้ำมันเข้าตรงนี้ใช่ป่ะ
อันนี้มาใหม่ใช่ป่ะเนี่ยโชคตัวเนี้ย
นี่มา
หมดจะหมดอะไรอย่างเงี้ย
ของใคร
เหรอ
อันนี้ของโชเฟอร์ครับ
เจบานสวนเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่พี่อันนี้ของโชเฟอร์
โชเฟอร์คือใคร
โรงงานโชเฟอร์
คล้ายๆโชว่าป่ะ
ประมาณนั้น
โชเฟอร์ขับรถอะไรเงี้ยนะ คู่เท่าไหร่เนี่ยอย่างนี้คู่เท่าไหร่
ขับรถบัส
3,700ครับ
ใส่รถรุ่นอะไรบ้างเวฟ
เวฟครับหรือว่า
เบฟอย่างเดียวเลย
ตรงซิ่ง
หลีดใส่ได้ไหม
ลีดตอนนี้ยังไม่ได้ทำมา
อ้าวเหี้ยทำไมเขาไม่ทำอ่ะ
รออยู่เหมือนกัน
แล้วล้อตอนนี้ใช้ของอะไรอยู่ที่มีสปอนเซอร์อยู่ตอนที่แบบ
ไม่ทำ อ๋อซูเปอร์แดกครับ
ซูเปอร์แดกเขาคิดเต็มหรือว่ายังไง
ต้องบอกให้ลดหน่อยครับ
ต้องบอกเขาที่
ลดหน่อยครับ
เนี่ยซื้อเยอะนะครับช่างเนี่ยกำลังทำงานเนี่ยเก่งๆเนี่ยคือลดราคาให้หน่อยนะไม่ใช่ว่าเก็บเต็มนะฮะสงสารหน่อยได้กำไรคู่เท่าไหร่อ่ะ
เออ
300
300ครับโอ้โห
300 แต่อย่างน้อยต้อง500เนาะ
แล้วต้องเปิดบินเท่าไหร่
ผมมีเป็นหมื่นเลย
เปิดบินเป็นหมื่นโอ้โหเดี๋ยวถ้าซุปเปอร์แดงเห็นซุปเปอร์แดงบอกเดี๋ยวโทรไปหาที่เดี๋ยวพี่ลดราคาให้อีกนะถ้าน้องเอา
อ๋อเป็นหมื่น
เอากับเจ๊ปาอยู่นะ
อ๋อเจ๊ปาข่าวไปปะใช่ใช่ที่จัดสนามจอหอไง
ใช่ไหม
ใช่
แต่เราไม่ได้ไปร่วมงานพอดีว่าเราติดภารกิจไปเลยไม่ได้ไปร่วมงานโหอะไรเยอะมาก
อันนี้ก็ดักไอของ BRD
ดักไอ
บางมด
อ๋อคือเราต้องคือ
รถลูกใหญ่แล้วสิที่ต้องใช้เนี่ย
ใช่ใช่พี่
เวฟส่วนมากเวฟลีดใช้ได้หมด
ได้
อะไรใช้ได้หมด
โอ้พัฒนาเนาะ
เรียกง่ายว่ามีรถมาคันเดียวอ่ะเอากำตังมาก็ได้งบประมาณ 10,000 20,000 30,000 40,000 และ 50,000 แล้วแต่นะ
ใช่
ทุกระบบจบที่นี่หมด แต่นาน
นานหน่อยเพราะว่า
นานนี่คืองานเยอะหรือไม่ทำ
งานเยอะ
เฮี้ยอะไรเนี่ยแล้วเนี่ย
สมมติ
ไอ้ปอนไม่ช่วย
อ๋อลูกมือคนนั้นไม่ช่วย
ไม่ใช่ สมมุติว่ามีตังมาปุ๊บเสร็จเลยเสร็จคืนเดียวเลยพี่
ไม่เสร็จไม่เสร็จไอ้เหี้ยไม่เสร็จจ่ายสดก็ไม่เสร็จ
เออ
เงินเซ็นก็ไม่เสร็จ
โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
เหมือนเดิม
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 ชิดใน
ชิดใน
คิดไหนเนาะ
ก็จะส่วนมากก็พวกเขาก็ตอนนี้ก็จะหลอกเด็กๆมาทำแล้วครับเพราะคนที่อายุเยอะๆเขาจะไม่ค่อยทำกับอ้วนแล้วเพราะว่า
เฮ้ยอันนี้ห้องอะไรอ่ะไอ้ผัก
งานเดิม
ห้องไอ้แก้มนอนอยู่
โอ้ยแกนอนและนี่คืออะไรอ่ะอ้าว
อันนี้ห้องอะไรเนี่ย
เฮ้ย
รถใคร
โอ้ไม่
นี่เขาหากันให้ควักเลยนะเนี่ย
เออ
ฮะ
ฟักเลยเหรอ
ใช่พี่
นี่เขาเครื่องเดิมปะเนี่ย
เดิมมีรถเดิม
โอ้โหเขาหากันให้ควักกันให้อ้วนนะเอามาเก็บไว้นี่ได้ไงวะเนี่ย
ซ่อนไว้ก่อน
เริ่มพร้อมเปล่า
พร้อมพี่คันนี้
ขายเท่าไหร่
ไม่ใช่
<laughs> โอ้ไม่ขายนะยังหวงอยู่นะ
โอ้ไม่ขายแล้วไม่มีอะไรขายแล้ว
มันยังหวงอยู่นะก็ฝากไว้ด้วยกับร้านช่างอ้วนนะครับร้านอะไรนะฉายาอะไรนะ
ร้านชื่อร้านเลยนะ
อ้วนช็อปครับ
ร้านในซอย
ไม่ใช่ร้านในซอยคอยโคตรนานนะ
เหมือนเดิมชิดใน
ร้านในซอยคอยโคตรนาน
ถึงจะอยู่ลึกไปหน่อยแต่ก็รอนานเหมือนเดิมไม่มี
ทำไม ถึงไม่ไปอยู่ข้างนอก
อยู่นี้สบายใจ
ขี้เกียจจ่ายค่าเช่าที่
อ๋อ
พี่เกียรติจ่ายค่าเช่าที่
ข้างนอกค่าเช่าที่ต้องเป็นหมื่นเนาะ
ง่ายๆเลย หลายอย่าง ตำรวจอีกเดี๋ยวเขามากวนเรา
เออ ใช่อันนี้เบิ้ลไปเถอะ
เบิ้ลไม่มีใครด่านอกจากข้างบ้าน
ใช่ ใครสนใจอะไรนะมีครบหมดทุกอย่างอยากจัดสภาพอยากทำนู่นทำนี่ก็มีครบหมดทุกอย่างมี100,000ก็หมด100,000อ่ะ
ใช่ครับ
หมดทุกอย่าง
ไม่เหลือ
ก็ฝากติดตามอ้วนช็อปด้วยนะครับร้านในซอยคอยโคตรนานครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยอ้วนช็อปร้านในซอยคอยโคตรนานขอบคุณครับ